กระทรวงอว โดย นาโนเทค สวทช จับมือบริษัทนาโนเต้ในเครือ พีซี ทูน่า ลงนามความร่วมมือแปรรูปของเหลือจากโรงงานทูน่ากระป๋องเป็นอาหารเสริมอาหารไก่ไข่ ผลิตไข่โอเมก้าสูง หรือ NANOFortiEgg ด้วยเทคโนโลยีนาโนขั้นสูง ช่วยให้ไข่ไก่1ฟองมีโอเมก้า 3 มากขึ้นถึง 3 เท่า ยกระดับคุณภาพอาหาร ฟาร์มเกษตรกรและอุตสาหกรรม รองรับตลาด FutureFood ที่คาดจะเติบโตเฉลี่ย 8.5% ต่อปี เตรียมทดลองภาคสนามในสมุทรปราการ สมุทรสาคร และจังหวัดฉะเชิงเทราก่อนขยายสู่เชิงพาณิชย์อย่างเต็มรูปแบบ
ก็ต้องบอกว่าอันนี้ไม่ใช่ครั้งแรกนะคะที่ทาง นาโนเทค สวทช.ทำงานร่วมกับทาง PC Tuna นะคะก็เราทำงานก่อนหน้านี้ ในเรื่องของ ตัวอาหารสัตว์มาก่อนอยู่แล้วนะคะแต่ว่าในส่วนของเรื่องนี้นี่เป็นส่วนที่ทางบริษัทเนี่ยมีความต้องการที่จะ เปิดนะคะเดี๋ยวทางบริษัทอาจจะให้ข้อมูลเพิ่มเติมในเรื่องของ ไข่ไก่ที่มีคุณภาพดีนะคะโดยเน้นเรื่องของการนำเทคโนโลยีมาใช้หรือว่านำเอานวัตกรรมนะคะมาใช้ในการ พัฒนาในส่วนของอาหารที่เลี้ยงไก่นะคะซึ่งทางบริษัทเนี่ยมีการทำในเรื่องของ ปลาทูน่าอยู่แล้วนะคะดังนั้นส่วนที่มีการดำเนินการคือนำในส่วนของปลาทูน่ากับน้ำมันปลาทูน่ากับน้ำมันปลาแซลมอนนะคะ ซึ่งต้องบอกว่าการเอาน้ำมันตรงๆนะคะไปให้กับ ไก่ทานนะคะในส่วนที่เป็นอาหารเนี่ยก็ ไม่อาจจะรสชาติไม่น่าพึงพอใจนะคะฉะนั้นการที่เรานำนวัตกรรมมาใช้ก็คือต้องบอกว่าเป็นเทคโนโลยีนาโนนะคะที่เราเปลี่ยนรูปแบบให้อยู่ในรูปแบบของอนุภาคนาโนนะคะก็จะช่วยในเรื่องของการกลบรสกลบกลิ่นได้ด้วยนะคะแล้วก็ไก่ก็สามารถจะรับประทานในขณะเดียวกันตัวสารที่นำไปใช้ไม่ว่าจะเป็นน้ำมันนะคะของปลาเนี่ยก็ต้องบอกว่าเป็นอาหารที่มีประโยชน์นะคะงั้นพอทานแล้วเนี่ยไก่ก็จะสามารถออกไข่ที่มี สารอาหารสูงก็คือในส่วนของตัวโอเมก้านะคะซึ่งทางทีมวิจัยนะคะก็นำโดยดร.กิติวุฒิเนี่ยก็ได้มีในเรื่องของการประเมินตัว มูลค่าปริมาณนะคะของตัวโอเมก้าซึ่งถือว่าเป็นสารอาหารสำคัญที่เราอยากให้มีในไข่ไก่นะคะสามารถจะเพิ่มได้สูงถึง3เท่านะคะจากการทดสอบในระดับฟาร์มก็ต้องบอกว่า จากเดิมที่เราอาจจะได้ใช้เป็นไข่ไก่ปกติที่ผู้บริโภคนะคะคนไทยรับประทานแต่อันนี้ก็ต้องบอกว่าบริษัทให้ความสำคัญกับในส่วนของอาหารสัตว์นะคะแล้วก็ ไข่ไก่ที่ผลิตมาจากตัวแม่ไก่เองก็เป็นไข่ไก่คุณภาพนะคะก็คิดว่าคนไทยก็จะมีสุขภาพที่ดีขึ้นนะคะตามที่ทางคุณหมอก็พูดอยู่อย่างต่อเนื่องนะคะว่าไข่ไก่เนี่ยก็เป็นโปรตีนที่ดีที่สุดแล้วก็ราคาถูกหาซื้อง่ายนะคะก็อันนี้ เป็นประโยชน์โดยตรงกับคนไทยด้วยก็ต้องบอกว่าเรา ทางสวทชนะคะเราก็จะมีการในเรื่องของการตามเก็บข้อมูลนะคะเรื่องของการ เพิ่มในเรื่องของยอดขายนะคะของตัวเกษตรกรแต่ ในส่วนของเรื่องการผลิตนะคะคิดว่าอาหารสัตว์แต่เดิมที่อาจจะให้ด้วยวิธีการปกตินะคะแต่ว่ามาปรับเปลี่ยนในส่วนของการเติมเรื่องของน้ำที่ให้ไก่ทานแล้วก็มีเรื่องของการสามารถจะควบคุมโดสนะคะที่ 1-3 ซีซีต่อวันนะคะก็เรียกว่าสามารถจะควบคุมในเรื่องของปริมาณการให้แล้วก็ขณะเดียวกันก็ควบคุมในเรื่องของต้นทุนได้ด้วยนะคะในขณะเดียวกันมูลค่าสารอาหารเพิ่มขึ้น3เท่าอันนี้ต้องบอกว่า 2 in 1 เลย
ใช่ครับ
ค่ะ
ใช่ครับสิ่งที่เรามุ่งหวังตอนที่เราตั้งโปรเจกต์นี้ขึ้นมากับทางอาจารย์กิติพุทธเนี่ยก็คือเรามองว่าจะทำยังไงให้ไข่ไก่ที่เกษตรกรเลี้ยงเนี่ยมีคุณค่าทางอาหารเพิ่มขึ้นภายใต้ที่ต้นทุนที่ไม่ได้สูงเกิน และก็สุดท้ายคือไข่ไก่ที่ออกไปหาผู้บริโภคอย่างพวกเราเนี่ยนะครับที่มีคุณค่าทางอาหารที่เพิ่มด้วยสารโอเมก้า 3 ตัวนี้นะฮะสามารถจับต้องได้นะครับนั่นคือเป้าหมายเพราะฉะนั้น แน่นอนฮะเกษตรกรจะได้รับก็คือได้สินค้าที่เป็น innovation นะครับและเพิ่มมูลค่าให้กับไข่ที่มีโอเมก้า 3 โดยใช้เทคโนโลยีเหล่านี้ไปเพิ่มนะครับนั่นคือสิ่งที่เกษตรกรจะได้รับนะครับและแน่นอนเมื่อสินค้านี้ ผู้บริโภคอย่างพวกเรานะครับมั่นใจแล้วว่าเฮ้ยมันใช่และดีและคุณภาพราคาไม่สูงเกินจนเราจับต้องไม่ได้นะครับ ปริมาณในการบริโภคปริมาณในการใช้ก็จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนั่นหมายความว่าเกษตรกรทั้งประเทศเราก็จะได้ประโยชน์ไปโดยตรง
มองตลาด
ก็ จริงๆเบื้องต้นนะครับ step แรกเนี่ยเราอยากทำในประเทศก่อนเราอยากให้คนไทยทั้งหมดผู้บริโภคอย่างพวกเราทั้งหมดเนี่ยได้รับ สิ่งที่ดีได้ไข่ไก่ที่มีคุณภาพนะไข่ไก่ที่มี DHA อย่างเพียงพอก่อนแล้วเราค่อยมองไปตลาดต่างประเทศผมว่าตลาดต่างประเทศ เขาเข้าใจดีเขารู้จักไข่ประเภทนี้ดีอยู่แล้วนั้นเรายังไม่ควรจะไปแข่งขันแต่สิ่งหนึ่งที่เราควรจะต้องทำคือทำยังไงให้ คุณภาพไข่ที่มีโอเมก้า 3 ตรงเนี้ยไปหาผู้บริโภคอย่างพวกเราคนไทยก่อนให้สุขภาพคนไทยเราแข็งแรง นะฮะแล้วค่อยว่ากันกับ step ต่อไปครับ
ก็ต้องบอกว่า Fortify Egg ก็ชื่อก็ชัดเจนนะคะว่า เราไม่ใช่ไข่แบบปกตินะคะแต่ว่าเป็นไข่ที่มีการเติมสารเสริมเข้าไปซึ่งสารเสริมอันนี้ก็ไม่ได้เติมลงตรงๆไปในไข่นะคะแต่ว่าอยู่ในส่วนของอาหารที่ใช้ในการเลี้ยงไก่นะคะซึ่งก็คือน้ำที่ไก่ทานแล้วก็ทีมวิจัยก็ได้ ศึกษามาแล้วนะคะว่าต้องใช้น้ำปริมาณเท่าไหร่ที่ให้ไก่นะคะต่อวันนะคะก็ คิดว่าอันนี้สามารถจะบริหารจัดการได้นะคะแล้วก็เป็นไข่ไก่ไม่ใช่ไข่ไก่ปกติเนาะมีปริมาณโอเมก้า3ตามที่ได้เรียนทุกท่านว่าเพิ่มขึ้นถึง3เท่าก็ส่วนของโอเมก้า3ก็ ทราบกันดีว่าเมื่อปัจจุบันเรารับประทานเป็นอาหารเสริมเนาะแต่ว่ามันเป็นค่าใช้จ่ายที่เพิ่มขึ้นแต่ถ้าโอเมก้า3เนี่ยสามารถจะอยู่ในไข่แล้วเราก็ทานไข่เป็นโปรตีนอยู่แล้วปกติเนี่ย ก็จะช่วยในเรื่องของการเสริมสุขภาพนะคะก็ทราบกันดีว่าตัวโอเมก้า3ก็ช่วยในเรื่องของการลดตัวไขมันที่ก่อให้เกิดโรคติดต่อชนิดไม่เรื้อรัง อยู่แล้วนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของโรคความดันสูงน้ำตาลสูงเป็นต้นนะคะอันนี้ก็จะช่วยในเรื่องของการมีตัวเลขยืนยันทางการแพทย์แล้วว่าตัวโอเมก้า3เนี่ยสามารถจะช่วยลดในเรื่องของ ตัวพารามิเตอร์ทางการแพทย์ได้ก็ต้องบอกว่าศูนย์นาโนเทคโนโลยีแห่งชาติก็เรามุ่งเน้นเรื่องของการนำงานวิจัยไปใช้ประโยชน์นะคะเรื่องของนวัตกรรมแล้วก็ต้องขอบพระคุณค่ะ PC Tuna ที่ สนใจเรื่องของนวัตกรรมนะคะแล้วก็ทำงานวิจัยกับเรามาอย่างต่อเนื่อง ทีมวิจัยก็ ทำเรื่องของเทคโนโลยีเราเรียกว่าเป็นเทคโนโลยี Nano Encapsulation นะคะก็คือเรื่องของการเก็บกักก็ครั้งนี้ก็ได้เอามาใช้ประโยชน์ในเรื่องของการเก็บกักในส่วนของตัวน้ำมันปลานะคะแล้วก็แปลงให้อยู่ในรูปที่สามารถใช้ได้ในรูปแบบของน้ำนะคะที่ผ่านมาก็มีการทำอย่างต่อเนื่องในเรื่องของเติมสารลงไปในไข่ไก่ให้เสริมสุขภาพนะคะหลังจากนี้ก็คงต้องขอให้ทาง พี่ๆนักข่าวติดตามนะคะว่าเราจะมีรูปแบบของตัวเราใช้ศัพท์ว่าเป็น functional ingredients นะคะก็คือเป็นการเติมสารที่มีประโยชน์นะคะจะเป็นรูปแบบใดบ้างนอกเหนือจากเรื่องของอาหารสัตว์ค่ะ
ครับก็ในส่วนของงานวันนี้นะครับถือว่าเป็นซีรีส์หนึ่งแล้วกันเดี๋ยวเราจะมีต่อมาเรื่อยๆก็คืออย่างเช่นไข่ เติมสารอื่นๆเข้าไปนะครับโดยที่อีกสิ่งหนึ่งที่เราสนใจก็คือพวกสมุนไพรบางตัวที่มันมี bioactive ดีๆสำคัญเราจะ push ตัวนี้ลงไปในไข่แดงได้เท่าไหร่นะครับตอนนี้เรากำลังศึกษาอยู่นะครับก็คาดว่าในไม่นานเราจะประสบผลสำเร็จแล้วก็มีการถ่ายทอดให้กับ บริษัทเอกชนแล้วก็เกษตรกรได้ใช้จริงๆรวมเพื่อที่จะทำให้สุขภาพของมวลรวม สุขภาพโดยรวมเนาะของประชาทั้งคนและสัตว์ของประชาชนประเทศไทยดีขึ้นครับ
ทั้งคนและสัตว์ค่ะ